อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูช็อกโกแลตคุกกี้คัพเป็นเมนูของหวานที่ผสมผสานระหว่างคุกกี้และคัพเค้กในรูปแบบถ้วยเล็กๆ ซึ่งมีหลายแบบให้เลือกทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตใส่ในพิมพ์คัพเค้กแล้วอบให้กรอบด้านนอก นุ่มด้านใน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการทำบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตกันก่อนค่ะ ใส่เนยสดและเนยขาวลงในภาชนะ ตีให้เข้ากันจนขึ้นฟู เติมนมข้นหวาน เกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงโกโก้ และกลิ่นช็อกโกแลต ตีต่อให้เข้ากัน เตรียมไว้ ต่อไปเรามาทำคุกกี้คัพกันค่ะ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นหวาน ตีให้เข้ากัน เติมไข่ไก่ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ผงฟู นมผง และเกลือป่นเสริมไอโอดีน ตีต่อให้เข้ากัน ใช้สกู๊ปไอศกรีมตักเนื้อคุกกี้ลงในพิมพ์ กดให้เป็นหลุม แล้วนำเข้าอบ 175 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10-12 นาทีจนกระทั่งสุก นำคุกกี้ชุบกับช็อกโกแลตที่ละลาย นำขึ้นชุบอัลมอนด์บด บีบบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตที่เตรียมไว้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ช็อกโกแลตคุกกี้คัพคุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยเลยค่ะ